สวัสดีครับตองเองครับมีโอกาสมาตกปลา แล้วก็เล่มา ตกปลากดน้ำครับ นี่มากับน้องแบงครับ น้องแบงเซียนแบง เอาหันหน้ามาทำไม โอ้ยมืนมืนมืนนี่ครับเซียนแบงบ้านโนนพันศาสตร์ ตำบลบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับผม อู้น้ำกำลัง ไหลเต็ม เซียนแบงพาลุยน้ำนะ เปียกมันยอด นี่ครับมาหาพี่ๆเซียนเพิ่น บ่น้ำใส่มาน้ำพร้อม คิดว่า จอดรถไปตั้งไกลเนาะ บ่ได้เอาแนวใส่มานำเลย นี่มีพี่พี่ๆเซียนเพิ่นมา ตกก้อนแล้วครับ โอ้ย เป็นไงครับ
หัวจะมาหอดคือกันครับ
โอ้ ผมไม่เคยมาตกดอกแต่ผมอยากมาน้ำมู
โอ้มาทางไหนเนาะครับเนี่ย
มาตาอุดรครับ
โอ้มาแต่ไกลอยู่กัน
ไกลๆโอ้พี่เริ่มได้ตัวนึงแล้ว ตัวหนึ่งหรือสองนี่สองตัว
นั่นของไอ้เพิ่น
อ๋อบ่
ของผมได้สามสี่ตัว
โอ้ครับครับ นี่อ่ะ
จะมาย่อนน้องหัน
เพิ่งมาย้อนมาครับ
ครับผม ที่ขี่รถมาเห็นไอ้จอดอยังสะพานนั่นแหละเห็นปะ
ครับผม
ครับ
ผมมาใส่เบ็ดอันไม้ไผ่
โอ้
บัดนี้ผมเอาเบ็ดมานำก็เลยเห็นน้อง น้องเขาว่า เซียนทางนี้อยู่ทางนี้ว่าซั่น
ว่าไอ้ เออ บ้านเมื่อคืนกับเมื่อวานที่เจ้าว่ามันดีเด้อครับ
ครับ มันบ่มีเหอะแม่นบ่ครับเฮาดึกไปเล่นบ่
โยนไปทันในของเที่ยอยู่ครับผมว่าจะโยนคือกันมื้อแรกนะครับ ผมเขาน้องประกบครับ
อ๋อ ครับ ผมย่างมาแตะโตซ้ำแหมผมบ่เอาแนวมาใส่ผมบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้
ครับลองมึงสิครับ
ลองเบิ่ง คนดูครับต้องลอง <laughs> เมื่อก่อน
อันนี้มาเด็กซ้ำซ่าคำซื้อกันเลยครับ
เออเมื่อก่อนนี่ผมไปอ่าลำพันชาติเห็นมันดึกสวายเนี่ย ปื๊ดมวนแห้งแต่มื้อนี้มาลองใส่เบ็ด ไม้ไผ่ แล้วก็เอาเหยื่อปลากดมานำคิดว่าน้ำหลาย
ครับ ว่าได้อยู่
หาหม้องหาไม้ก่อนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ โอ้นี่ ปลาร้าบองเลยตัวนี้ พี่เพิ่นได้ปลาร้าบองพี่เพิ่งมาลงบ่ครับ
บ่ตาเฮ็ดครับ
<laughs> เพิ่งมาลงไม้ น้องแบงค์ขันบ่มีน้องแบงค์บ่ได้มาเลยมื้อนี้ น้องแบงค์พามา น้องแบงค์ได้แนวใส่บ่นี่ ใส่แนวใส่ อยากเบ็ดเอาเองพี่น้อง ได้ใส่เบ็ดเบอร์หยังครับ
บ่รู้
ใช่
ตัวน้อยๆ
ท่านได้ยักเบ็ดเลยตัวนี้ ใส่ตอนนี้กำลังใส่ ลูกหมุน เซียนแบงเซียนแบงนนพันศาสตร์ครับ
บ่เซียนเลย
แม่นบ่ ได้มือแรกโต
จะว่าไงล่ะ
มีแต่วานแห แต่ว่าเขาเจ้าวานแหเขาเจ้าได้หลายเด้ ฟังนั่นมีอีกตัวนี้คนหลายตัวนี้
เดี๋ยวอันนี้มาใส่ปลูกมา
เพิ่นขามมาฟังพุ่นบ่ เจียนแบ่งใส่ตะกั่วเบอร์ห้าสิบเลยวะ แม่นบ่
ผมมาดู
เอา มีดเอาเหยื่อใส่อันนี้เลยวะ ใส่ถุงกระเป๋าเลยแน่นอนจริงๆ
เล็กน้อย
โอ้เบ็ดเบอร์เบอร์เบอร์เจ็ดหรือเบอร์หก ประมาณนี้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวกลับมาหาเส้นแบ่ง ตอนนี้มีพี่ๆเซียนครับเพิ่นมาหลาย อยู่ตรงตาน้ำหมดซะ ตรงนี้เลยครับ อู้ย น้ำไหล เอ๊ะเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อน นี่
เขาครับ
ครับผม ผมนำหาอยู่เบิดมือ ผมมาหอดตั้งแต่ตอนเที่ยงพุ่นนะ พากันสิทธิ์อยู่ไสวะ <laughs> หาหมองสิทธิ์เบ็ดครับ
อ๋อ คือว่าหนาจังหวัด
ข้างหน้าบ่ครับโอ้ น้องพักตบ นี่ครับ เราเซียนเราเซียนปรากฏครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วได้แล้ว อ๋อยังยังยัง
ใจเย็นเนี่ย
ฟังพุ่นหมานบ่ครับ โอ้ อุ้ย วัยรุ่นร้านค้าเท่านั้น วัยรุ่นร้านค้าจำเสือได้ เดี๋ยวพาไปเบิงพาคนดูไปเบิงครับ ยางเลาะ ตรงนี้มันมันเป็นฝายน้ำล้นนะ <laughs> คนดูผมเอาเบ็ดมาผมท่านในสิทธิ์เบ็ดเลยนี่ วัยรุ่นร้านค้า เสือชมพู อุ้ย ใส่เลือด มีเลือดมาพร้อมครับ แน่นอนจริงทั้งปลาแดกทั้งเลือด ขออนุญาตนะครับ เป็นไหนครับทางนี้ ผู้เพิ่นเอาไปขายร้านค้า <laughs> มารอบสองบ่ครับ อันนั้นเหยื่อบ่ครับอ้อยบ่
ว่า แม่นครับเรียกว่า
อ๋อ สองหลังเลย ตอนนี้ได้เท่าใดแล้วครับนี่ทางนี้หมานไปครับ
ว่าปันไหนครับ
โอ้บ่ปันไดครับผม บ่ปันได <laughs> เครื่องคู่แล้ว
มันกินแค่ไหนแล้วครับ
เอ้ย ขอไปลองน้ำมูกันบัดนี้ สิไปลองน้ำมูแต่สิไปลองไทยๆไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับผม <laughs> ไปเฮ้า อย่าตกกับพ่อ ตกลงนี่ว่าไอเสียวเสียว อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า <laughs> รุ่นรุ่น สามหลังเลยมองหัน ตอดแล้วตอดแล้ว จัดแล้วเซียนแบงลงน้ำแล้ว เซียนแบงลงเอาแบบ มองตาน้ำเลยตัวนี้ บ่ดึกไก่ขึ้นมู เริ่มแล้วครับ เริ่มล่องแล้วลงแล้ว ฝั่งนี้โอ้มาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างล่างกับมันได้ ข้างบนคนเยอะมากครับ คนหลายอยู่ เต็มเต็มหนาเลย ตอนนี้เขามาอยู่ข้างล่างกัน มาล่องล่องข้างล่าง <laughs> ข้างบนเราเราเซียนเขาเจ้าอยู่ โอ้ฟังนี่ วิวดี วิวดีมากเลยครับ
นะครับ
<laughs> วิวดีมากเลยได้เราหนึ่งนะครับ
ได้สองครับมังหัน
ได้สองโอ้ แจ๋วแจ๋ว
หมาน้อย
ปลาน้อย
น้ำมันแรงหมดครับคนเขาเจ้าได้เรา
แม่นบ่
เขาเจ้าดึงเรา
เอาเดี๋ยวผมสีนางเป็นหมูเด้อ
ครับผมจังไรผมมากลับแล้ว
คือกันครับจะไปใส่เบ็ดต่อ
ครับผม
อีกแล้วทางนี้ โอ้หนึ่งตัว เอาไหมแบงค์ นี่ ฮะ เปิดเลย ชุบ กับเส้นแบงครับ เบิดละมั่งนี่ เหลือแต่นี่ ตอนนี้ห้าโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ ใส่เบ็ด ไม้ไผ่กันต่อนะครับ ไว้เจอกันตอนใส่เบ็ดไม้ไผ่ครับผม อย่าลืมติดตามรับชมต่อมื้อนี้สิพาทุกคนไปใส่เบ็ดไม้ไผ่ครับไหนากลางคืนครับ ตั้งแคมป์กับเราเซียนสี่คนมื้อนี้ครับผม เจอกันผม บ๊ายบาย